ห้องเช่า หมายเลข สี่ศูนย์สี่ มีน นักศึกษาสาวต่างจังหวัด ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่หอพักเก่าแห่งหนึ่งในซอยลึก เพราะค่าเช่าถูกอย่างไม่น่าเชื่อ ห้องพักของเธอคือห้องหมายเลข สี่ศูนย์สี่ ซึ่งมีฟ้าเป็นรูเมทอยู่ก่อนแล้ว ตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามา มีนก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆในห้อง สิ่งของที่วางไว้เปลี่ยนตำแหน่งเอง ประตูระเบียงเปิดแง้มทั้งที่ล็อกไว้แล้ว ได้ยินเสียงเหมือนคนลากของหนักๆ หรือเสียงกระซิบแผ่วเบาจากกำแพงในเวลากลางคืน แรกๆ เธอคิดว่าคงเป็นเสียงจากห้องข้างๆ หรือแค่เธอคิดไปเอง ฟ้าซึ่งเป็นรูเมทสังเกตเห็นความผิดปกตินี้ และเริ่มเล่าเรื่องราวแปลกๆ ที่เคยเกิดขึ้นในหอพักนี้ให้มีนฟัง รวมถึงข่าวลือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ดำมืดของอาคาร ที่เคยเป็นโรงพยาบาลเก่ามากก่อนที่จะดัดแปลงมาเป็นหอพัก โดยเฉพาะห้อง สี่ศูนย์สี่ ที่ร่ำลือกันว่าเคยเป็นห้องเก็บศพเก่า ความหลอนเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อมีนเริ่มฝันร้ายซ้ำๆ เห็นผู้หญิงผมยาวในชุดขาวเดินวนเวียนอยู่ในห้อง และบางครั้งเธอก็รู้สึกเหมือนมีใครมาสัมผัส หรือยืนอยู่ปลายเตียงตอนเธอนอน พอตื่นขึ้นมาก็ไม่พบอะไร คืนหนึ่ง ขณะที่ฟ้าออกไปทำธุระ มีนต้องอยู่คนเดียวในห้อง เธอตัดสินใจลองถ่ายวิดีโอด้วยโทรศัพท์ทิ้งไว้ เพื่อจับอะไรได้ ก่อนนอน เธอรู้สึกไม่สบายตัวอย่างบอกไม่ถูก เหมือนมีใครจ้องมองตลอดเวลา และเธอก็ผล็อยหลับไป เสียงกรีดร้องของมีนทำให้ฟ้าที่เพิ่งกลับมาถึงห้องตกใจวิ่งเข้ามา สิ่งที่ฟ้าเห็นคือมีนที่นอนตัวแข็งทื่อ เหงื่อแตกท่วมตัว ดวงตาเบิกโพลงมองเพดานด้วยความหวาดกลัวสุดขีด หลังจากมีนสงบลง ฟ้าเปิดวิดีโอที่ถ่ายไว้ดู ภาพที่เห็นทำให้ทั้งคู่แทบหยุดหายใจ ในวิดีโอปรากฏร่างเงาสีดำค่อยๆคลานออกมาจากใต้เตียงตรงเข้ามาหามีนที่กำลังหลับ ก่อนที่จะโน้มตัวลงไปกระซิบอะไรบางอย่างข้างหูมีน และภาพก็ตัดไป เรื่องราวคลี่คลาย เมื่อทั้งคู่เริ่มค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต และได้พบกับกระทู้เก่าๆ ที่พูดถึงหอพักแห่งนี้ มีรูปถ่ายเก่าๆของอาคาร และข้อมูลที่ระบุว่าห้อง สี่ศูนย์สี่ เป็นห้องที่เกิดเหตุการณ์สลดเมื่อหลายสิบปีก่อน โดยมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆาตกรรมและซ่อนศพไว้ในห้องนี้ มีนและฟ้าตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ป้าสมศรีเจ้าของหอฟัง ป้าสมศรีรับฟังด้วยสีหน้าเรียบเฉย ก่อนจะถอนหายใจ และพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า ป้ารู้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้ ป้าสมศรีเผยว่ามีเรื่องเล่าและคำเตือนเกี่ยวกับห้อง สี่ศูนย์สี่ มานานแล้ว แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ เธอจึงปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตา ก่อนจะแนะนำให้ทั้งคู่ย้ายออกไปจากหอพักนี้ให้เร็วที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้น มีนและฟ้าเก็บข้าวของออกจากหอพักอย่างรวดเร็ว โดยไม่คิดจะกลับไปเหยียบที่นั่นอีกเลย